สวัสดีค่ะ Moomu กับพัชชาพาเพื่อนกินพาเพื่อนเที่ยวนะคะ วันนี้ Moomu ไม่ได้มาค่ะ พัชชาอยู่ที่ท่าเรือธรรมชาติค่ะ ที่จะข้ามไปเกาะช้างนะคะ วันนี้เราจะเดินทางไปเกาะช้างกันค่ะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้จะเป็นช่องธรรมชาตินะคะ ระยะการเดินทางไปมันก็จะประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ เนี่ย พัชชาก็จะจอดรถไว้ข้างล่างค่ะ วันนี้เราออกจากชลบุรีกันมาตั้งแต่ตีสี่ค่ะ ก็ได้มาขึ้นเรือที่เกาะช้างนี่ก็รอบเจ็ดโมงเช้าค่ะ เจอพระอาทิตย์ขึ้นพอดี บรรยากาศภายในเรือนะคะ เพื่อนร่วมทางของเราค่ะ พี่สาวกับพี่เขย ฮัลโหล <laughs> เดี๋ยวเรามาเจอกันที่เกาะช้างเลยนะคะ จุดชมวิวไก่แบ้นะคะ ที่คนเขาจะนิยมมาดูพระอาทิตย์ตกกันตรงนี้ค่ะ สวยงามมาก เดี๋ยวพัชชาจะพาเพื่อนๆไปดูซิว่า อ่า ซีฟู้ดที่นี่เจ๋งและเด็ดขนาดไหน ตามไปเลยนะคะ อันนี้คือคนเขาอยากกินหอยสดๆกัน <laughs> ซีฟู้ดเด็ดๆค่ะ ปูเป็นๆเลยค่ะ ปูเป็นๆ ขณะนี้เราอยู่กันที่วัดสลักเพชรค่ะ วัดสลักเพชรอยู่ที่ตำบลเกาะช้างใต้ อำเภอเกาะช้างจังหวัดตราดนะคะ จำได้เลยค่ะ วัดนี้เป็นวัดแรกที่ตั้งแต่เราเข้ามาทำงานอยู่ที่กรุงเทพแล้วเราได้มีโอกาสมาทำบุญค่ะ ทำบุญทอดผ้าป่าที่วัดนี้นะคะ เดี๋ยวพัชชาจะพาเพื่อนๆเข้าไปดูนะคะ ว่าภายในวัดเป็นเช่นไรนะคะ ตามมาเลยค่ะ วัดสลักเพชรตั้งอยู่เลขที่ เก้าสิบเก้า บ้านสลักเพชร หมู่ที่ ห้า ตำบลเกาะช้างใต้ อำเภอเกาะช้าง จังหวัดตราด ที่ดินที่ตั้งวัดนี้มีเนื้อที่ สิบเอ็ด ไร่ หลวงพ่อเพชรและงาช้างเป็นตราตั้งประจำตำแหน่งของหลวงสลักเพชรพัฒนกิจ ซึ่งได้รับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า นอกจากนี้ทางวัดยังได้เก็บรวบรวมของเก่าจากสมัยรัชกาลที่ห้า ไว้สำหรับเปิดให้ประชาชนได้เข้าเยี่ยมชมอีกมากมาย ไปติดตามชมกันเลยค่ะ หลวงพ่อเพชรนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะคะ ไม่ใช่ถึงที่พักนะคะ <laughs> หลงมาที่นี่ค่ะ ป่าชายเลนบ้านสลักเพชร เส้นทางศึกษาธรรมชาติค่ะ เดี๋ยวเราตามไปชมเลยนะคะ Google Map เขาก็รู้ว่าพัชชาโลกสวยไง เขาก็ <laughs> เขาคือจะหาที่พักนะคะ จะไปที่ซีวิวค่ะ เหน็ดเหนื่อยค่ะวันนี้ <laughs> ตามหาซีวิวอ่ะ ยังไม่เจอนะคะ เจอแต่ป่าชายเลน เพราะว่าหลงมาท้ายเกาะเลยค่ะ จากต้นเกาะจนถึงท้ายเกาะค่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ หลงมาก็คุ้มค่ะ เพราะว่ามาเจอป่าชายเลนที่สลักเพชรนะคะ สะพานแดงที่สลักเพชรค่ะ แนะนำเพื่อนๆเลย ถ้าใครหลงมาแบบเราก็เข้ามาให้มันถึงเลยนะคะ จะพบกับความว้าวมากเลยค่ะ วันนี้พัชชาก็ขอจบคลิปนี้ก่อนนะคะ พัชชาเหนื่อยล้ามากเลยค่ะ <laughs> เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ซีวิว เราจะไปตามหาเธอให้เจอนะคะ คลิปนี้พัชชาบ๊ายบายก่อนนะคะ